สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องแม่เจไดพากิน 555 มื้อนี้สิมาพากินข้าวเด้อค่ะ มื้อนี้ก็กินแบบบ้านๆ คือเก่าล่ะค่ะ กินของมักคือเก่าค่ะ มื้อนี้สิมีต้มจืดเนาะค่ะ ต้มจืดซี่โครงหมู แล้วก็กุ้งย่างเกลือเนาะค่ะ ของมัก น้ำพริกกะปิ แล้วก็ซีฟู้ดของเฮานะคะ กินกับกุ้ง แล้วก็ผักค่ะ ผักพี่น้อง นี่นะคะ มื้อนี้แม่เจไดสิมาชวนกินข้าวนำกันเนาะค่ะ มามาค่ะพี่น้อง ก็บ่เว้าหลายเด้อค่ะ กินกันแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้สิเป็นห่อขนมจีนเนาะค่ะ รสชาติจัดจ้านอยู่เด้อ มาเด้อค่ะ กินของทะเล โควิด เขาเจ้าว่ากินได้แล้วก็กินใหญ่เลย เพราะว่าอดมาช่วงนั้น ช่วงที่มันระบาดใหม่ๆ น่ะ อดบ่กิน นี่ก็จัดหนักเนาะ <laughs> โต โอ้ย สดๆ เลยนะจ๊ะ นี่ดิ้นไปเอาในกระชังที่ตลาดเสรีน่ะ แบบเต้นอยู่เลย นี่กินกับลูกชาย เพิ่นก็กินนั่งอยู่นำกันนี่แหละค่ะ กุ้งแม่น้ำ เนื้อแน่นขนาดเลย สด เนื้อมันหวาน ว่าจะเนื้อมันกินไม่เอามันมัน โอ้ มันมัน
ฟิน
ฟินมากเลยน้องได ฟินมากๆ ค่ะ มันมันเนี่ยค่ะเนี่ย เอาน้ำจิ้มเนี่ย โอ้ มันค่ะ สุดสุด มันก็มีมัน ครับ กินได้ใช่ไหม หนูปอกเป็นแล้วใช่ไหมลูก มันไม่ยากไง มันไข่ค่ะ แม่ไข่ เอาดำๆ อยู่ท้องเป็นไข่มัน กุ้งไข่ เนี่ย
อื
สดอีหลี แกะได้นะลูก อร่อยไหม มันฟินใช่ไหมเจไดบอก วันนั้นก็กินกุ้ง3 วันติดแล้วเนี่ย <laughs> นั้นกินก็ฟิน กินก็ยังต้องกินต่อ <laughs> แล้วพ่อแม่พี่น้อง
อะไรเนี่ย
มันค่อนข้างจะแกะยากเลยค่ะ มันแข็งพี่น้อง น้องไดทำได้ใช่ไหม แกะได้นะลูกนะ ค่อนข้างแกะยากเลยล่ะค่ะ อันโค้งออกเสีย มันเอาสิเอาเนื้อมันเรียกพี่น้อง นี่ค่ะเนื้อ เนื้อเอาหักเคิงเนี่ย มัน ห่อขนมจีน แต่เนื้อก็พอแห้งแล้วพี่น้อง นี่เขาบอกเนื้อมันบอกไง นั่นอะไรลูก ไข่มันก็
กินมา
กินได้เลยครับ ไข่มันลูก
ทำไมไข่มันเป็นสีดำอ่ะทำไมไข่สีดำอ่ะ
มันโดนไฟ
อ๋อไข่
ขึ้นเลย
ไข่โดนไฟ
กินของมักด้วยค่ะ ไม่ใช่ใด
เอ้ยมันไหล
เงินของมัก พี่น้อง นี่หางมันคำหนึ่ง
อุ้ย
มันสุดจริงๆเลยนะ แม่ว่ามัน เดี๋ยววันหลังจะต้อง มันติดอันนี้มันเต้นโดงๆอยู่ค่ะ ไปซื้อ ต้องใส่เวลาเนี่ยเนาะ แกะ ไข่มันได้พี่น้อง
ไม่ค่อยน่ากินเลยไข่
อะไรนะลูก
ไข่ไม่ค่อยน่ากินมันดำ
มันไอตัวแกงอะแบบว่า มันใจนี่แล้ว พวงไข่ ไข่เต็มท้องอ่ะ ทำไมไม่กล้ากินล่ะมันไข่มันกรอบกรอบกรอบไงไม่รู้อร่อย
กินแล้วกินแล้ว
อร่อยมาก
มันมานะ
มันใช่ไหม
เค็มๆ
เออ มันมีรสชาติ น้ำจิ้มจัดจ้านไหมลูก มาค่ะคำนี้ ยัด อืม อืม อร่อยอย่าบอกใคร ฟินมากค่ะ แซ่บก็เรียกว่าฟินแบบสุดๆเลยเนาะ คำแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ มันฟิน ใต้ต้นกินเสมอรสกุ้งนะ แล้วโควิดมา คนย้านก็บ่ย้านเด้อค่ะมันซื้อกินกัน มันบ่เป็นหยังเนาะเราเฮ็ดสุกเรากินสุก
โอ้โห
มีแต่ความฟินนั่นแหละมีแต่ความแซ่บแหละพี่น้อง
อื้อหือ
อืมเผ็ดเด้อค่ะแต่ว่า อืม ฟินแล้ว อืม <laughs> แม่บอกฟินมาก ฟินมากไหม
มาก
ต้มจืดกินมั่งดิ <laughs> ข้าวกินมั่ง ข้าวไม่กินเลยเหรอ ลูกไม่กินข้าวเลยเหรอ เฮ้ยอยาก ไอ้ นั่นเดี๋ยวทำไอ้นั่นกิน มันค่ะเนี่ย มันติดนี่มันกินแล้วมันฟินเลยเด้อพี่น้อง อืม อืมเสียมารยาทก็ยอมค่ะ แบบ ฟินมากๆขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ อืม โอ้ยออกมาเลย โอ้โห ตอนแรกว่ามากินกุ้ง ไอ้กุ้งขาว เพราะว่ากินกุ้งอันนี้ก็ฟิน ฟินก็อีก อันนี้เลยกินกุ้งอันนี้เลย กุ้งขาว อะไรอะ หานิ้วเลยเด้อพี่น้อง หานิ้วเลยเด้อค่ะ กินแบบนี้มันต้อง ทำยังไง <laughs> ฟินไปอะค่ะ อันนี้ตัวใหญ่มาก ไข่พะโล้ อร่อย อันนี้ไข่มันเหมือนแบบว่ามันจะเริ่มเป็นตัวแล้ว เมื่อไปไอ้ที่ร้านเขานี่เลยอะเขาตักแบบมันยังไอ้เนี่ยอยู่ในออกซิเจนอยู่เลย มันเป็นกุ้งสดมากอะ
เค็มมาก
อะไร
ไข่ ดูดน้ำอ่ะ
อร่อยนะ กินได้ทั้งพวงเลยนะ มันเป็นพวงเห็นปะ เพราะมันเป็นเนี้ย เราก็เอาออกเป็นพวงเลยก็ได้ลูก เอาออกก่อน
คล้ายๆไข่ปลา
ก็ไข่เนาะ ก็เหมือนกันหมดอะ
ไข่ปลาแซลมอนอะ
มาค่ะพี่น้อง แซ่บ มันฟิน จัดจ้านขนาดเลย นี่ น้ำจิ้มปุ๊บ มาเนี่ย น้ำจิ้มข่อยนะ น้ำพริกกะปิเอาไว้ก่อนเด้อ เขาไว้ก่อน สิกินเมี่ยงอยู่ สิบนิ้วกาบ สิบนิ้วเลย ขออนุญาต มันเผ็ดอยู่พี่น้อง โอ้ยกินน้ำพริกจิ้มเผ็ดน้องเจไดเผ็ดไหม ขอโทษขออภัยด้วยค่ะน้ำหูน้ำตา แซ่บแต่ก็เผ็ดเผ็ด กินนี่แหละ เริ่มเผ็ดมากก่อนว่า เนี่ยมัน
โอ้ย
กินเป็นแล้วใช่ไหม ตอนแรกบอกว่าจะมีแต่ให้แม่แกะให้ ต้องลองกินเองลูก มันจะได้ นี่ โอเค ได้ มันเต็มหมดเลยนะเนี่ยได้นะ ดูดิ เนื้อมันอะ ช่วงนี้กินบ่อยไขมันขึ้นหรือเปล่าว่าเรา ว้าว ว้าว ไข่ อันนี้พุ่งไข่มันพี่น้อง พุ่งไข่ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็กินที่หลัง ไหนปังหน้า สุดยอด เอาหัวมันไป ขอโทษขออภัยด้วยค่ะมันแซ่บ
ให้ดูตอนกลางคืน
<laughs> โอ้ฟิน มันแตกแล้ว พ่อมาแล้ว
ยัง
เหลืองอ่ะ
ที่บ้าน
ใช่ไหม
ที่บ้าน
อืม
อืม
กินข้าวค่ะ มาพี่บุญ พี่บุญมา
ถ่ายคลิปถ่ายสดเหรอทอดสดเหรอ
ไม่ไม่ค่ะใช่ลงยูทูบ
พี่บุญถ่าย YouTube เอิ้นไปบุญกินข้าว
ถ่ายสด
บ่ถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปลง YouTube เฮ็ดคลิปลงช่องนะ คลิปกินนะพี่กินข้าวนี่แหละต้นกินข้าวปกตินี่แหละ <laughs> หัวเราะ บุญหัวเราะมื้อนี้ แม่เจไดกะ ขอตัวเด้อค่ะมื้อนี้ กะพากินซ้ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เจไดพากินฮ่าฮ่าฮ่าแหน่เด้อค่ะมื้อนี้ก็มาชวนกินข้าวซ้ำนี้เด้อค่ะ กินแบบบ้านๆแต่ก็แซ่บฟิน ไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ
กดมา